สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ช่องวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพท คลิปนี้สำหรับทุกท่านที่ชอบผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ซึ่งเป็นย้อมสีธรรมชาติทั้งหมดเลย มีให้ชม หก ลาย แต่ว่ามีมากกว่า หนึ่ง ผืนสำหรับในบางเบอร์ เบอร์นี้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ เป็นย้อมสีธรรมชาติ นี่คือสีจริงที่แพทยืนอยู่นะ ซึ่งเป็นลายโฮ คือราชินีผ้าไหม แล้วก็มีรูปช้าง สำหรับการทอที่นี่ หก ตะกอ ก็คือตำบลสวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์จะเป็นลายเม็ดพริกไทยนะคะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ เป็นไหมสุรินทร์นะคะ แท้แน่นอนทอด้วยมือนะคะ นี่คือลายโฮให้ชมเนื้อผ้านะคะ นี่คือลายโฮก็คือเป็นราชินีผ้าไหมสุรินทร์แล้วก็ทอได้งดงามมากๆสำหรับเป็นรูปช้างนะคะ ท่านใดสนใจเบอร์หนึ่งนี้ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งถึงบ้านท่านมี สอง ผืน สามารถซื้อสอง สองผืนติดกันเป็น สี่ เมตรเลยก็ได้นะคะ เพราะตอนนี้มี สอง ผืนนะคะ สนใจทักมา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า เดี๋ยวให้ชมนะคะ เนื้อผ้า ถ้าเป็นตำบลสวายคือทอหกตะกอสำหรับนะคะ การ ทอยกดอกนี้นะคะ มีเจือย ให้ชมเจือยนะคะ ย้อมสีธรรมชาตินี่คือสีจริงที่แพท ถ่ายทำอยู่นะ นี่เลยค่ะ สวยมากเลยนะคะ ถ้ายังไม่ถูกใจมีต่ออีกนะคะ ห้าเบอร์ อ่ะ ตอนนี้ให้แม่ค้าใส่เอวดูหน่อยนะคะ อ่า ให้ดูนะคะว่า ให้ อ่า ความงดงามนะคะ ข้างล่างเป็นอย่างไรนะคะ นี่คือด้านล่างนะคะ สำหรับเบอร์นี้ค่ะ เบอร์หนึ่งมีสองผืนนะคะ สามารถซื้อ เป็นสองผืนนะคะ ผืนละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ส่งถึงบ้านท่านนะคะ สำหรับเบอร์หนึ่ง ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า ย้อมสีธรรมชาติจากตำบลสวาย อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ทักแชทมาได้เลยนะคะ นี่เห็นว่าทอหกตะกอนี้ ให้ชมใกล้ๆค่ะ ให้ชมใกล้ๆนะคะ ไม่ง่ายค่ะ อ่า ไม่ ไม่ง่าย ไม่ง่าย อ่ะ นี่เลยค่ะ ให้ชมแบบใกล้ๆเลย ว่าทอเก่งมากนะคะ สำหรับลายโฮ แล้วก็มีรูปช้าง อยู่ด้านล่าง นี่คือผืนที่หนึ่ง แต่ว่ามีสองผืนนะคะ สามารถโทรมาได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า จ้า